สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ แปดสี่ on Tour
ใช่ครับผม
วันนี้เราจะเอารถไปให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะ
ที่เมืองทองธานี
เมืองทองธานี
ใช่
ก็คือคันนี้
ครับผม
เราจะเอาคันนี้ไปใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับผม
อ่า แล้ววันนี้เราไปทำอะไรกันบ้างคะ
ก็ลูกค้า อ่า ไม่สะดวกมาดูรถ เราก็เอารถไปให้ดูถึงที่ทำงานเลย
ค่ะ
ลูกค้าพร้อมดูรถเสร็จปุ๊บ พร้อมเซ็นไฟแนนซ์ได้เลย
อ่าเซ็นไฟแนนซ์เลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ได้ครับ
อ่า ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็กำลังเดินทางไป ไปไหนคะพี่
เมืองทองธานี
เมืองทองธานีนะคะ Impact เลยใช่ไหมคะหรือว่าเป็นหมู่บ้านในเมืองทอง
ใช่ ใช่ อ่า ก่อนถึง Impact อีกนิดเดียว
อ๋อ เป็นหมู่บ้านใช่ไหม
เป็น อ่า
ก็คือละแวกนั้นนะเขาเรียกเมืองทองอ่า
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้เป็นออฟฟิศเขา
อ๋อ ก็เราก็เอารถไปให้ลูกค้าดูถึงที่เลยนะคะสำหรั่บตอนนี้นะคะ
ใช
สถานการณ์แบบนี้
ครับผม
เราก็มีบริการนะคะ เอารถไปให้ลูกค้าดูถึงที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน
อือฮึ ใช่
และก็อ่า เดลิเวอรี่ส่งถึงบ้านเหมือนกัน
ถูกต้อง
โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะสำหรับตอนนี้ก็คือแบบว่าเราอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ของแปดสี่
ใช่
Car Center เนาะ
ใช่
สามารถแบบซื้อรถออนไลน์ได้เลย เดี๋ยวนี้คือแบบรถนี่คือซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ
ถูกต้อง
คุณไม่ต้องเดินทางมาก็ได้แค่จิ้มจิ้มจิ้มแล้วเดี๋ยวก็เราสามารถถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูทุกคันเลยนะคะ
อือฮึ
ก็สามารถติดตามวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ต้นก็กำลังแนะนำให้ลูกค้าดูรถอยู่นะคะ อ่าตอนนี้เราก็
ครับ เรียบร้อย
จบ
อะฮะ
ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ <chuckles>
อันนี้ลูกค้าเขาแบบว่า
อา
อ่าให้เราเอารถมาให้ดูที่ทำงาน
ครับ
เป็นเวลาพักเที่ยงพอดีพักปุ๊บดูปั๊บเลย
อืม
แล้วคือแบบเขามีเพื่อนช่วยดูกันแบบหลายคนมากเลยนะคะ
ใช่
ประมาณสิบคนได้
<chuckles> รุม รุมเซลส์คนเดียวเลย
ใช่ ใช่รุมพี่ต้นคนเดียวเลยนะคะ
อา
แล้วก็คือแบบช่วยกันดูรถเนาะ
อา อา
แล้วก็แบบว่า
อย่างเงี้ยดี <chuckles>
ใช่เพราะว่าเขาจะได้แบบอ่ะ
ความสบายใจของเขาด้วย
ช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่ได้แบบโดดเดี่ยวเดียวดายดูคนเดียวแล้วแบบอ่ะบางคนแบบไม่รู้เรื่องรถไม่รู้อะไรดูรถไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนี่เพื่อนเขาก็แบบมารุมกันพุบพับพุบพับเลย
อา อา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ ก็คือจบนะคะ
อา
เดี๋ยวเราให้ไฟแนนซ์ตามมาเซ็นที่นี่อ่า
วิ่งมาเซ็นใช่ครับผม
ก็ลูกค้าอยากจะดูรถนะคะ อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลใกล้เคียงของเรานะคะ เราก็ขับรถมาให้ดูถึงที่เลย
บอก ขอแค่บอกมาเดี๋ยวจัดให้
ใช่แล้วจัดให้เลยนะคะ
แค่นี้ลืมสัมภาษณ์ลูกค้าไว้
ใช่ไม่เป็นไรค่ะ
อา ได้เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์กันวันรับรถ
แต่ว่าลูกค้าดู happy
อา
ก็คือแบบว่าก็โอเคแล้วเนาะ
เบื้องต้นลูกค้าอยากได้รถบ้าน เขาก็คิดว่า เออ มันคงเป็นรถเหมือนทั่วไป อะไรประมาณนี้ อา
เขาเขาก็บอกว่า พอมาดูแล้วแบบคือเขาพูดอะไรนะรถนางฟ้า
ใช่
อ่า
อา
ที่แบบได้ยินลูกค้าพูดนะแบบอ่ารถสวยนะรถบ้านเดิมๆเลย แบบเขาอยากได้ประมาณนี้ ก็ตรงตามที่เขาต้องการ
ครับ
เนาะ
อะฮะ
ก็ถือว่าแบบว่าก็การันตีได้นะคะ ว่ารถของเรานะคะรถสวยแน่นอนรับประกันเนาะเป็นรถบ้านแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ไม่ผ่านเอ่อเขาเรียกไงนะไม่เราไม่ได้เอามาจากพวกรถเกิดอุบัติเหตุหนัก
อา
แล้วก็พวกลานประมูล
ใช่
อะไรเงี้ยเป็นรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวมาติดตาม อี พี หน้ามาส่งรถ อา
อันนี้เป็น part แรกนะคะ
ใช่
ว่าแบบเอารถมาให้ลูกค้าดูแล้วก็มาเซ็นอ่าเดี๋ยวไฟแนนซ์วิ่งมาเซ็นนะคะ ตอนที่เซ็นอ่ะ
ใช่
เราอาจจะไม่ได้มาเนาะ
ใช่
แต่ถ้าแบบตอนปล่อยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปปล่อยมันไปกันนะ
ต้อง ต้อง
ก็ถ้าเกิดอยู่ในละแวกกรุงเทพปริมณฑลใกล้เคียง
อือฮึ
เราจะขับรถไปให้ลูกค้า
อา
ไปส่งเนาะแต่ถ้าอยู่
กรุงเทพนนท์ปทุม
ต่างจังหวัด
อานครปฐม
อืม ใช่ขับรถไปนะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอย่าง เชียงใหม่ภูเก็ตลำพูนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราก็ขึ้นรถสไลด์ไปให้นะคะ
ใช่ถูกต้อง
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ที่เอารถมาให้ลูกค้าดูเสร็จเรียบร้อย
ครับ
เราก็กำลังจะกลับเต็นท์แล้วนะคะ ก็ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แปดสี่ Car Center นะคะแล้วก็
ใช่
ไลน์ แอดนะคะ แอทแปดสี่ Car Center แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ ไม่ว่าจะซื้อรถขายรถหรือว่าจำนำรถก็โทรได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางนี้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube Channel นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อิมกับพี่ต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
จ้ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.